สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หลักสูตร Fashion Entrepreneurship นะครับผมอาจารย์ต้องครับในรายวิชา Fashion Entrepreneurship เองเนี่ยเราก็จะเป็นการออกแบบตัวหลักสูตรครับโดยเน้นในเรื่องของการที่ให้ผู้เรียนสามารถที่จะสร้างไอเดียทางธุรกิจเนี่ยไปสู่โมเดลธุรกิจที่มันมีความน่าสนใจได้โดยเฉพาะในโลกของแฟชั่นครับเพราะฉะนั้นในหลักสูตรนี้เองครับเราก็จะบูรณาการแนวคิดสมัยใหม่นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัว Design Thinking เองเรื่องของตัว Agile เรื่องของตัว Business Model Generation ครับเพื่อให้ผู้เรียนเนี่ยสามารถเข้าใจได้อย่างง่ายครับและมองเห็นแนวทางในการประยุกต์ใช้เนี่ยตัวกรอบแนวคิดดังกล่าวเนี่ยในการสร้างโมเดลธุรกิจสำหรับโลกแฟชั่นครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกระบวนการการเรียนรู้นะครับก็จะสบายๆฮะในห้องเรียนครับโดยเน้นให้ผู้เรียนเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมในกระบวนการการเรียนรู้เราจะได้มองเห็นแนวทางการนำไปสู่การประยุกต์ใช้ได้จริงครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผลลัพธ์ของตัวหลักสูตรนี้นะครับผมมั่นใจมากว่าครับทุกท่านเนี่ยจะสามารถนำไอเดียทางแฟชั่นที่มีอยู่แล้วครับไปสร้างเป็นโมเดลธุรกิจได้อย่างมั่นใจครับเจอกันนะครับที่หลักสูตร Fashion Entrepreneurship ครับ